สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะ จะเป็นลัคนาหรือว่าราศีพิจิกก็ได้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวดวงชะตาของชาวพิจิก ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ด้วยไพ่รายสัปดาห์ 5 ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใช่ ไพ่ดวงชะตาของชาวพิจิกหรือเปล่านะ จักรวาลค่ะช่วยบอกหน่อยค่ะว่า 5 ใบนี้ใช่ดวงชะตาของชาวพิจิกประจำสัปดาห์นี้ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามา clarify ไพ่กันนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ The Moon ใบที่ 2 Two of Swords ค่ะ ใบที่ 3 ค่ะ Three of Pentacles Reverse ค่ะ ใบที่ 4 ค่ะ Page of Cups ใบที่ 5 The Empress ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขยับไพ่นิดนึงนะคะ จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ 2 ใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวพิจิก 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ไพ่สรุปค่ะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ไพ่ประจำตัวชาวพิจิกนะ เหมือนว่าตัวคุณเนี่ย อยู่ในความแบบกลัวนะคะ บางคนเป็นลักษณะเป็นแพนิคเนาะ เป็นความกลัวที่แบบ กลัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็ แต่จักรวาลเขาพยายามนะ เขาพยายามจะช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ประจำตัวอีกใบหนึ่งเนี่ย บอกว่าคุณเนี่ยกำลังหลอกตัวเองอยู่นะคะ ว่าณขณะนี้ตัวคุณเองแบบ ไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะคะ รู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานคนรักอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีทางเลือกเลยนะคะ ใบไพ่ประจำสัปดาห์นี้เนาะ แม่หมอขอพูดไพ่สรุปก่อนละกัน คือตอนนี้เหมือนคุณน่ะ อยากจะมีนะ อยากจะมีเงินทองแบบว่า ให้มันแบบ ใช้ชีวิตแบบสบายขึ้นนะคะ คือ Main Energy เนี่ยจะเป็นเรื่องของความหวังเนาะ ของคุณ ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างที่จะเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ บางคนก็จะเป็นลักษณะเหมือนว่าถ้าทำงานในบริษัทนะคะ ก็จะมีปัญหากับ คนรอบข้างนะคะ หรือว่าเป็นในทีมเดียวกันเนาะ ก็คืออาจจะไม่มีความสามัคคีเกิดขึ้นนะคะ ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ทำงานก็อาจจะแบบไม่ค่อยคืบหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะแบบเนี้ย ไพ่ออกมาบอกว่าจริงๆอะ ถ้าคุณแบบ ถ้าคุณอยากให้ผลงานมันคืบหน้าเนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยให้แต่ละคนแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างอิสระให้มากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณลองทำงานที่แบบต่างคนต่างไปทำดูเพื่อให้มันมีผลงานที่ เด่นชัดขึ้นนะคะ อีกสัปดาห์ อีกเรื่องนึงที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือคุณจะได้ข่าวอะไรบางอย่างสำหรับใครที่รอข่าวนะคะ ในเรื่องของการงานแบบนี้นะ ก็คือคุณจะได้ข่าวในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทีนี้ ข่าวที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็คือ มันจะทำให้คุณอาจจะรู้สึก สับสนนะคะ ขึ้นมาได้ เพราะว่าคุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้ว่าตกลงว่าคุณชอบงานนี้ จริงๆหรือเปล่านะคะ มันเหมือนมันมีแบบความในใจอะไรบางอย่าง มันเหมือนมีความกลัว อาจจะกลัวว่าคุณจะทำได้ไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปได้ค่ะ ทีนี้เรามาต่อด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าสิ่งที่หมอกำลังจะพูดไป ไม่ใช่สิ่งที่ชาวพิจิก คิด ตอนนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นความคิดของคู่รักของคุณนะคะ ที่มีต่อคุณเป็นไปได้ เพราะว่าไพ่ของคุณทั้งสองคนนะสามารถสลับกันได้ แล้วก็สามารถสลับกันได้ในทุกตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยว่า ไพ่ใบไหนนะคะ เป็นของคุณไพ่ใบไหนเป็นของเขาค่ะ ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือคุณจะมีความรู้สึกกลัวอยู่นะ คืออารมณ์คุณน่ะ ไม่ เหมือนบางทีก็คือมองเห็นความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนนะคะ คือคุณไม่รู้ว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้คุณกับเขามันเป็นยังไงกันแน่นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าจักรวาลเนี่ยพยายามดึงคุณสองคนให้กลับมาคืนดีกันอยู่นะคะ กับคู่รักคุณ ไพ่ใบที่สองจักรวาลบอกว่า คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ หลอกตัวเอง คือจักรวาลรู้สึกว่าคุณหลอกตัวเองอยู่นะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ คุณอาจจะคิดว่าแบบ คุณไม่มีทางเลือกอะไรเลย ทั้งที่จริงๆแล้ว ทางเลือกของคุณมันเยอะมากเลย มันเยอะหลายคนด้วยนะคะ มีมากกว่า1คนแน่ๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะไม่ใช่แบบ ความรัก ในเชิงแบบชู้สาวไปซะทุกคน แต่ว่ามันมีมากกว่า1คนอะที่คุยกับคุณแล้วคุณ ทำให้คุณสบายใจขึ้นได้นะคะ ซึ่งอันนี้แหละที่มันทำให้ คู่ของคุณเนี่ยรู้สึกแบบไม่โอเคนะคะ รู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรมของคุณเลย มันก็จะต้องแบบมีเรื่อง ความหึงหวงอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ทีนี้ไพ่ใบที่2นะ คือถ้าเป็นเรื่องไพ่ใบที่1ค่ะ โทษค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ คือคุณอาจจะไม่สามารถที่จะ เอาชนะบางสิ่งบางอย่างได้ ซึ่งการเอาชนะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความกลัวก็เป็นไปได้นะคะ เป็นอาการแพนิคเป็นไปได้ คือด้วยความที่คุณเนี่ยไม่สามารถเอาชนะ บางสิ่งบางอย่างไปได้เนี่ยทำให้คุณไม่สามารถที่จะรักษาสัญญาที่เคยมีไว้ให้กับคนรักคุณได้นะคะ ยังไงก็ตามสัปดาห์นี้ คุณนะคะจะได้รับข้อความคุณหรือเขานี่แหละนะคะ จะได้รับข้อความจากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่ง มันเป็นข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ค่อนข้างจะสับสนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมีแบบบางอย่างเกิดขึ้นแล้วระหว่างคุณสองคน แล้วก็เรื่องราวมันเลยเถิดมาถึงขั้นที่ มีคนบางกลุ่มนะคะ หรือว่าคนบางคนเนี่ยเริ่ม นินทาว่าร้ายนะคะ หรือว่า รู้สึกว่าคุณทั้งสองคนไม่สมควรที่จะเป็นคู่กันอีกต่อไปเนาะ มันก็เลยทำให้คุณสับสนว่าเอาอยัางไงกับชีวิตดีนะคะ แต่ว่า แม่หมออยากจะให้คุณลองถามใจตัวเองนะ ว่าจริงๆแล้วอะ คือตอนนี้คุณเองคุณก็ยังรู้สึกใช่ไหมว่า คุณอยากให้เขาอะ อยู่ในชีวิตคุณไปตลอดชีวิตเนาะ มันเหมือนว่ามีเขาคนเดียวที่เป็นความหวังในชีวิตคุณ เป็นแสงสว่างนะคะ ที่ปลายอุโมงค์ให้ชีวิตคุณเนาะ คือไปไหนไปกัน เวลาที่คุณไม่สบายใจ คุณก็ยังมีเขาอยู่เสมอนะคะ อันนี้เนาะ ก็ ประมาณนี้สำหรับ สำหรับนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำหรับหนึ่งให้นะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความสัมพันธ์ของชาวพิจิกและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ คนโสดแบบไม่เคยมีแฟนมาก่อนก็เป็นไปได้นะว่าคุณจะไปชอบหรือว่ามีคนมาชอบคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับข้อความต่อเนื่องเลยแหละนะคะ แต่ว่า คนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานในสายงานเดียวกันนะคะ จะเป็นคนละสายกันเนาะ มาดูกันค่ะว่านี้ใช่ดวงของชาวพิจิกไหมนะ จักรวาลคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ทั้ง5ใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาความผูกพันความสัมพันธ์ของชาวพิจิกและคู่รักใช่ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่หมอขอกำหนดให้2ใบนี้เป็นของคุณ A นะคะ 2ใบนี้เป็นของคุณ B ชาวพิจิกสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคุณ A หรือคุณ B ตามคำทำนายที่แม่หมอกำลังจะพูดค่ะ ไพ่มันก็จะสอดคล้องกับอันเมื่อกี้เนาะ ก็คือคุณเนี่ยมีอาการแบบ รักเขามากเลยแหละ คืออยากจะแบบ รู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือเป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้คุณเนาะ แล้วคุณก็อยากจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต อยากจะแต่งงานกับเขาด้วยนะคะ แต่ว่า ไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็แล้วแต่ทำให้ตอนนี้ คุณ มีอาการซึมเศร้านะคะ บางคนแบบอาจจะไม่ถึงซึมเศร้าแต่ว่าเป็นอาการนอนไม่หลับตอนกลางคืนนะคะ ทีนี้สำหรับคุณบีเป็นยังไงบ้าง คุณบีเนาะ ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงคุณเอนะ คิดถึงเวลาตอนที่อยู่ด้วยกันเนาะ แบบเคยดูแลกันยังไง แต่ว่าตอนนี้ คุณบีไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์อีกแล้วนะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็ บางกรณีเนี่ยเป็นลักษณะที่ มีการกระทำที่พูดจารุนแรงนะคะ กับคุณ A ด้วยนะ แล้วก็เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าคุณ B เนี่ยรู้สึกว่า พรหมลิขิตระหว่างคุณทั้งสองคนมันได้จบลงไปแล้วเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ มาดู แม่หมออยากทราบว่า คุณ A นะคะ อยากบอกข้อความใดกับคุณ B ณตอนนี้ค่ะ 1ใบค่ะ เขาบอกว่า why do we have to be apart คุณ A บอกว่าทำไมเราสองคนถึงจะต้องแบบ ห่างกันด้วยอะไรประมาณนี้นะ มาดูกันค่ะว่า คุณ B นะคะ ต้องการจะส่งข้อความอะไรให้คุณ A ณตอนนี้ค่ะ ขอจักรวาลบอกด้วยค่ะ เขาบอกว่า I hide behind material things นะคะ I hide behind material things ก็คือฉันเนี่ย ซ่อนอยู่ภายใต้ อะไรบางอย่างเนาะ บางคนก็เหมือนแบบสวมหน้ากากไว้อะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วคือฉันโอเค ฉันโอเคอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วคือคุณไม่โอเคนะ คุณบีนะ เรามาดูกันว่า ไพ่ตรงกลางระหว่างคุณทั้งสองคนก็คือว่ามันเหมือนว่าคุณทั้งสองคนอ่ะพอแยกทางกันแล้วนะ คุณก็รู้สึกว่าอยากจะ move on นะคะ move on สักทีไปจากคนนี้สักทีได้เริ่มกับคนใหม่สักที แต่ว่า คุณไปไหนไม่ได้ทั้งสองคนเลยนะ เหมือนแบบ move on กันเป็นวงกลม แต่ว่าพอคิดว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวไอ้ปัญหาเดิมๆก็จะกลับมาอีก ตอนนี้คุณสองคนก็เลย คนนึงก็เลยเศร้ามากเนาะ ส่วนอีกคนนึงก็นอนไม่หลับไป เครียดเหมือนกันนะคะ นี่มาดูกันว่า จักรวาลอยากให้คำแนะนำยังไงกับชาวพิจิกและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เขาบอกว่า you deserve love นะคะ you are lovable ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเนี่ยสมควรที่จะได้รับนะคะความรัก เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะทำให้คนอื่นหลงรักได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นเพราะคุณเองเนี่ยแหละที่แบบอาจจะรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ หรือว่าอะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกว่าฉันไม่ควรจะได้รับความรักดีๆจากใครสักคนหนึ่ง แล้วมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะว่า Pay attention to the red flags นะคะ เขาบอกว่า the sign are cautioning you นะ ก็คือนั่นแหละให้ดู red flag เอาไว้ คือจริงๆแล้วคุณทั้งสองคนน่ะ จริงๆแล้วมันไม่โอเค การที่คุณแยกกันอยู่มันก็ไม่โอเคใช่ไหม แล้วคุณต้องเลือกดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรที่มันทำให้คุณสองคนต้องแยกทางกันนะคะ มีอะไรเนี่ยก็แม่หมอคิดว่า ขอให้คุณทั้งสองคนเนี่ย คิดไว้เสมอนะว่าตัวเองเนี่ยสมควรจะได้รับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะ มีคุณค่าในตัวเองตราบใดที่คุณรักตัวเองมากพอเนี่ย คุณก็จะเรียนรู้ วิธีที่รักคนอื่นได้เนาะ โดยที่แบบ ไม่ต้องยึดติดกันเกินไปนะคะ อยู่ด้วยกันใกล้มากเกินไปบางทีมันก็ไม่มีช่องทางให้หายใจนะคะ ที่คุณต้อง ปล่อยให้เขาไปมีอิสระบ้างเนาะ มันถึงจะได้ความรักถึงจะได้ มีความสัมพันธ์แบบที่ยืนยาวอย่างที่คุณต้องการเนาะ เป็นเหมือนแบบ แต่งงานอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกการติดตามนะคะ ถ้าใครชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ